ตูน บอดี้สแลม เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ เมื่อทางด้านของลูกชายหยิบรองเท้าให้แฟนๆแห่ชื่นชมกันเพียบ ต้องบอกว่าตั้งแต่น้องทะเลวัย1ขวบ3เดือนเข้ามาเติมเต็มครอบครัวสำหรับครอบครัวนี้ก้อยรัชวินมักจะอวดโมเมนต์ให้ได้เห็นกันค่ะ คุณพ่อตูนต้องบอกว่าสลัดภาพล็อกเกอร์เผยให้เห็นมุมหวานละมุนกันเต็มๆก่อนหน้าเป็นวันคล้ายวันเกิดก็ใช้นางสาววันสุดท้ายไปแล้ว เพราะว่าจดทะเบียนสมรสเปลี่ยนนามสกุลค่ะ หนุ่มตูนเองก็ด้วยของขวัญวันเกิดแม่ แม่ปีนี้เปลี่ยนมาใช้นามสกุลสามีอย่างเป็นทางการแล้ว ล่าสุดแม่ก้อยได้เผยภาพค่ะ เป็นโมเมนต์ความน่ารักที่เรียกได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกชายหลังจากตูนเอง ได้ไหว้ลูกชายเมื่อนำของมาให้พร้อมทั้งแคปชั่นว่าทะเลช่วยเลือกรองเท้าให้พ่อๆก่อนไปทำงานครับ ทางทีมงานเองก็ต้องขอชื่นชมเลยค่ะ